ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์ครับ เราพบกันแล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่องราวข่าวคราวสาระต่างๆตามที่ท่านผู้ฟังได้ให้คำแนะนำกันมานะครับ ทีนี้วันนี้เราก็มีเรื่องมาคุยกัน เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 และ ช่วงวันเวลาที่ผ่านมานั้น ในแต่ละวันก็ล้วนแล้วแต่มีความหมาย อย่างเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็กำหนดให้เป็นวัน ชื่อวันก็แปลกครับ เขาเรียกว่าวันโบกมือทักทายเพื่อนบ้าน นะ พอผมเห็นว่าวันที่ 7 กุมภาพันธ์เป็นวันโบกมือทักทายเพื่อนบ้าน ก็ทำให้ผมคิดถึง คำถามที่แฟนรายการ ถามไถ่กันมาเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหากับเพื่อนบ้าน นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทำการเกษตรนั้นเดี๋ยวผมจะตอบให้ท่านได้ทราบแล้วก็จะไล่เลียงเรื่องพวกนี้ให้ท่านได้ทราบ นะฮะ คราวนี้เราไปพูดถึงการโบกมือให้กันและกันซะก่อน คืออย่างนี้ครับ ที่เขาใช้คำว่าโบกมือทักทายเพื่อนบ้าน เขาก็สื่อความหมายในเชิงว่า ก็ขอให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้าน ก็ต้องรู้จัก พูดจาปราศัยทักทาย นะกันบ้าง ก็คือการที่ใช้คำว่าโบกมือทักทาย นะเพราะว่าการทักทายการพูดคุยก็ก่อให้เกิดความสนิทสนม และความสนิทสนมคุ้นเคยเนี่ยมันเสมือนญาติ เรื่องนี้ ทิดบ้วนบางวมา เมื่อตอนในวัยหนุ่มๆนะครับ ในวัยหนุ่มๆเนี่ย ผมเคย เริ่มสร้างฐานะ ที่หมู่บ้านชื่อหมู่บ้าน โอสถิต2อยู่ตรงโรงเรียนสตรีวิทย์2ตอนนั้นเราก็ฐานะย่ำแย่ ไปผ่อนบ้านเดือนหนึ่ง 1,600 กว่าบาทซึ่งถือว่าเยอะนะสมัยนั้น นะ ก็ปรากฏว่า เราก็ไปซื้อบ้านบ้านเราก็อยู่ครึ่งเดียวเขาเป็นหลังคาหน้าจั่ว แต่ว่าแบ่งครึ่งจั่ว นะเขาเรียกว่าบ้านแฝด บ้านเดี่ยวแบบแฝด นะครับ และ คู่แฝดผม นะฮะที่อยู่อีกซีกหนึ่ง เขาก็ทำงานอยู่กระทรวงสาธารณสุข เป็นนายช่าง คุมงานก่อสร้าง ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน รู้จักคุ้นเคยกัน เราทำอาหารการกิน บางวันเราก็ มานั่งกินข้าวที่สนามหญ้า หน้าบ้านผม นะฮะ และ บางช่วงบางเวลา เขาต้องไปต่างจังหวัด หลายวัน บางทีไปคุมงานเป็นเกือบครึ่งเดือนเป็นเดือนอะไรเงี้ย ผมก็รับอาสา ดูแล ครอบครัวเขา นะฮะทีนี้ภรรยาเขาก็ท้องภรรยาผมก็ท้อง บางทีตอนเย็นเราก็มานั่งรับประทานอาหารแล้วเราก็คุยกันเล่นๆนะฮะบอกว่าผมมีภรรยาตบแต่งอยู่คนหนึ่งแต่ว่าเหมือนมี เหมือนมีสองคน <laughs> นะฮะแล้วก็ เลี้ยงดู จนกระทั่งคลอดแล้วนะครับ ก็ยังขับรถไปส่งลูกส่งหลานอันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็ยังสนิทสนมมาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้ผม เขาเป็นช่างก่อสร้างก็ปรับปรุงบ้านใหญ่โต นะจากบ้านแฝดเล็กๆก็เป็นบ้าน3ชั้น นะฮะผมก็คิดว่าเอ๊ะ ที่ดินที่อยู่ติดกับเขาเนี่ย ผมก็มาอยู่ ที่บ้านพักในมหาวิทยาลัยตอนนั้น นะก็คิดว่าถ้าขายให้เขา ในราคามิตรภาพเนี่ย เขาน่าจะได้ที่เยอะขึ้น แล้วเขามีลูกอยู่2คนพอดี มันก็น่าจะ เหมาะสมกับเขามาก ผมก็ตัดสินใจขายบ้านให้เขา นะฮะและล่าสุดเนี่ยเมื่อต้นปีนี้เอง ผมก็ไปเยี่ยมเขาโอ้เห็นครอบครัวเขามีความสุข นะฮะ บ้านเดิมที่เขาอยู่เป็นบ้านของพ่อแม่ ฝั่งตรงข้ามที่เขาซื้อมาใหม่ ก็ซื้อติดกับผมก็เป็นบ้านของ ลูกคนหนึ่ง นะฮะส่วนบ้านอีกหลังหนึ่งที่ผมขายให้เขาก็เป็นบ้านของลูก อีกคนหนึ่งแล้วเขามีฝีมือช่างนะครับอันนี้คือมิตรภาพระหว่างเพื่อนบ้าน ก็เริ่มต้นจากการทักทายกัน พูดคุยกันคุณทำงานที่ไหนผมทำงานที่ไหน และเราก็ไม่ถือไม่อวดเบ่งอวดศักดากันนะครับ ก็เป็นที่รู้จักคุ้นเคยกันและเป็นเสมือนญาติ นะฮะเหมือนเสมือนญาติกัน ลูกเขาก็เหมือนลูกผมนะฮะตอนแต่งงานก็ไปเป็นโฆษกเป็นพิธีกรเพราะฉะนั้นพี่น้องครับที่ผมต้องพูดเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะคำถามจากแฟนรายการเนี่ยกลุ้มอกกลุ้มใจ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง กับเพื่อนบ้าน หรือบางทีก็ไม่ถึงขนาดทะเลาะ แต่ว่า ไม่ชอบขี้หน้ากัน นะ ไปสร้างเงื่อนไขว่าไม่ชอบขี้หน้ากัน คราวนี้มันลำบากนะ ถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนบ้านเนี่ย มันลำบากเพราะว่าเรายกบ้านหนีไปไหนก็ไม่ได้ที่ดินโฉนดมันก็คงที่ แล้วถ้าโชคร้าย เจอเพื่อนบ้าน ที่ ไม่ดี ส่งเสียงเออาเอตโรตบตีกัน รวมไปจนกระทั่งถึงบางทีก็เปิดเพลงดัง นะสร้างปัญหาสารพัด เราก็จะอยู่เป็นสุขก็เลี้ยงไก่เลี้ยงห่าน นะฮะเลี้ยงหมาเห่าบงเบงบงเบง นะเรียกว่า ไม่ชอบ นะครับในสิ่งแวดล้อม คนละแบบบางคนเวลาเขาจะไปซื้อบ้านเนี่ย เขาก็เลยชวนกันไปซื้อนะโดยเฉพาะ บ้านจัดสรร หรือแม้กระทั่งเป็น ไปซื้อที่ดินต่างจังหวัด เขาก็มักจะ ชวนกันไปซื้อ นะครับนี่ ก็เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้น แต่ถ้าเรา โชคดีก็โชคดีไปก็ได้เพื่อนบ้านดี งั้นความสำคัญของเพื่อนบ้านเนี่ยสำคัญแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันสร้างได้ ด้วยมิตรภาพไมตรีถ้าเราย้อนมอง อดีตของคนโบราณเนี่ย ทำไมเขาถึงรักกันผูกพันกัน อย่างบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยครับ สมัยก่อนเวลาเขาจะทำแกงสมมติผมยกตัวอย่างแกงส้ม แกงส้มมันไปทำ ถ้วยเดียว มันก็ทำไม่ได้ เวลาปรุงมันต้องปรุงทีละเยอะ ใช่ไหมเขาก็ทำเป็นหม้อ แล้วเขาก็ตักแบ่งไปเพื่อนบ้านทางขวาแบ่งไปเพื่อนบ้านทางซ้าย นะ เรียกการให้เป็นการผูกมิตร วันนี้คนนี้ทำกับข้าวชนิดนี้ก็แบ่งมาให้เพื่อนนี้ นะอีกวันหนึ่งเราอีกคนหนึ่งเขาทำเขาก็แบ่ง มันก็เกิดการแบ่งปันแบ่งกันไปแบ่งกันมาก็เป็นญาติสนิทมิตรสหายกันก็อยู่กันอย่างมีความสุข นะครับมีความเป็นส่วนตัวในระดับหนึ่ง นี่และความเกรงใจ ที่โบราณใช้คำว่า ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี คือการอยู่กับบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ย มันต้องมีความเกรงใจ ไอ้ความเกรงใจนี่นะ เดี๋ยวนี้คนไทยไม่ค่อยมี นะแล้ว ไอ้เรื่องบาดหมางเนี่ยมันก็เกิดจากความไม่เกรงใจ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ คู่แต่งงาน เมื่อตอนสมัย เป็นแฟนกัน ก็จะคุยกันแบบเกรงใจ พูดคำนี้ กลัวเขาจะโกรธพูดคำนั้นกลัวเขาจะไม่ชอบ แต่พอแต่งงานกันเสร็จ เริ่มไม่เกรงใจกันแล้ว เริ่มพูดกัน นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ สรรพนามที่ใช้ จากเธอจากคุณจากผมก็กลายเป็นมึงเป็นกูไป มันก็เลยเสียสัมพันธไมตรีไปนะครับทีนี้ปัญหาของเพื่อนบ้าน ผมจะไล่จากระดับสวนมาก่อน นะครับ คืออะไร คนจะทะเลาะกันเนี่ยก็คือว่าผลประโยชน์มันขัดกัน การปลูกต้นไม้ชายรั้ว นะฮะ ถ้าปลูกไผ่ แล้วไปปลูกซะชิดที่ หน่อไผ่หน่อไม้ มันเกิดและมันก็ไปแทงทะลุ บ้านเพื่อนบ้านนู่น อันนี้ก็เริ่มมีปัญหาแล้ว ปลูกชะอม ยอดมันก็ยาวเลื้อยเฟื้อย มันก็เริ่มเลื้อย ไปคุกคาม ข้างบ้านแล้ว ไอ้นี่ก็เริ่ม มีปัญหาอีก นั่นหมายความว่าไง รั้วข้างบ้านเนี่ย หรือที่สวนเนี่ย ถ้าปลูกนะครับ ควรเป็นไม้ที่ปลูกแล้วขึ้นตรง ไม่เอ็นไม่เอียงยังไผ่ขึ้นตรงแต่มันเอ็นมันเอียงไปรบกวนได้ นี่ควรจะเลือกไม้ประเภทขึ้นตั้งตรง แต่ ไม่เอ็นไม่เอียงและใบ ไม่ร่วงครับ ขึ้นปลูกสนต้นตั้งตรงก็จริง แต่ ท้ายที่สุดแล้ว ใบมันร่วง นะเพื่อนบ้านอาจจะไม่ชอบ นะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ควรปลูกอย่างผมยกตัวอย่างเช่น ต้นอโศก ต้นอโศกแปลว่าไม่โศกนะครับ เนี่ยขึ้นตั้งตรงแล้วใบไม่ร่วง นะก็สวยงาม แต่ว่าถ้าไปปลูกเป็นไม้พุ่ม จะเป็นมะขามจะเป็นต้นมะม่วงอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องปลูกห่าง จากชายสวนเข้ามาให้ได้ระยะ โดยที่กะว่าระยะนั้นไม่ไปล่วงล้ำก้ำเกินเพื่อนบ้านอันนี้เขาเรียกว่า เป็นความเกรงใจ แต่ถ้าสนิทกันมาก มันอาจจะมีล่วงล้ำก้ำเกินกันบ้าง เราก็ต้องใช้คำว่า นี่ เก็บกินได้เลยนะ ต้นไม้ที่อยู่ริมชายสวนเนี่ยอย่างนี้ พอได้เพื่อนบ้านเป็นมิตร ก็เท่ากับว่าเรามีรั้วคน อยู่รอบพื้นที่ เห็นไหมฮะนี่คือหลักในการที่จะปลูกต้นไม้ชายรั้วถ้าเป็นต้นไม้สูงนะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย ก็อย่าไปปลูกไม้สูงครับ อย่างถ้าอย่างบ้านจัดสรรอย่างเงี้ย นะ ชายรั้ว เราก็ปลูก ไม้เตี้ยๆนะครับจะเป็นมะขามเอาไว้กิน ยอด ปลูกเป็นผัก หรือจะปลูกชาฮกเกี้ยน หรือจะปลูกคริสติน่า นะครับหรือจะปลูกเฟื่องฟ้าก็ตัดแต่งตามแนวระดับรั้ว นะอันนี้ก็เป็นหลักคิดว่ายังไงส่วนรายละเอียดนั้นท่านต้องไป ประยุกต์เอาเอง เพราะมันแล้วแต่เพื่อนบ้านบางคนใบไม้หล่นไปใบเดียวก็ไม่พอใจแล้ว อันนี้สำหรับคนเมือง แต่ถ้าคนชนบทนั้นอันนั้นก็เขาไม่สนใจอยู่แล้ว นะฮะ ทีนี้ มีวันหนึ่งก็มี คนหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตสงวนนามสงวนอาชีพ เขาบอกว่ามีปัญหากับเพื่อนบ้านเยอะ บอกชนิด ไม่มองหน้ากันละไม่อยากเห็นหน้า บอกอาจารย์จะปลูกต้นไม้อะไร มาบัง มันจะได้ไม่ต้องเห็นกันเลย ผมบอกว่าเอาอย่างนี้ เร็วที่สุดเนี่ยนะ <coughs> ก็ให้ เอา สแลน นะฮะสแลนหรือที่เรียกว่าตะข่ายพรางแสงอะนะครับมาขึง ท่านก็ไปเอา เสา อาจจะเป็นเสาเหล็กเสาปูน ปักสูงขึ้นไป นะฮะ แล้วก็เอาตะข่ายพรางแสง ถ้ามันบางหน่อยก็มาพับสัก 2-3 ทบ หรือถ้าได้ชนิดหนาก็แผ่นเดียวพอ และเราก็เอามาขึง จากแนวรั้วเดิมซึ่งอาจจะอยู่ระดับ1 เมตรครึ่ง2 เมตร นะอาจจะขึงขึ้นไปอีกสักประมาณ1 เมตรแต่ว่าขึงอยู่ในส่วนของพื้นที่ชายบ้านเรา มันก็จะบางตา นะครับ แล้วก็เขาก็ว่าไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในเขตบ้านเรา แต่ถ้ามันดูแล้วมันจะไม่งดไม่งามเพราะว่ามันเป็นตะข่ายพรางแสง เราก็อาจจะ ขึง ตะข่าย ห่างจากชายรั้วมาสักครึ่งเมตร นะครับ สูงขึ้นไป แล้วเราก็อาจจะปลูกต้น อัญชัน นะเป็นไม้เลื้อยอาจจะปลูกต้น พวงชมพู แล้วก็อาจจะปลูกต้นไม้เลื้อยหลากหลายชนิด นะครับเลือกเอา เล็บมือนางอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าจะชอบแบบประเภท เอาไว้ ดู เล็บมือนางนี่ก็เอาไว้ดู นะครับถ้าอัญชันก็เอาดอกไปทำสี ไปทำขนม นะครับแล้วก็ จะปลูกอะไรก็ตามวัตถุประสงค์ แต่ว่าก็ต้องคอยดูไม้บางชนิดมันเลื้อยไกล อย่างพวงชมพูเนี่ยเราก็ต้องหมั่นตกแต่งว่าไอ้ทางบ้าน ชาย รั้วบ้านเขาอย่าให้มันเลื้อยไปก็คอยหมั่นตัดแต่งอย่างนี้ก็บังตา เป็นเหมือนม่านบังตาไป ในตัวเลย นะครับ แต่ว่าดีที่สุดเนี่ยคือไม่ต้องมานั่งทำสิ่งเหล่านี้ สร้างมิตรภาพ แล้วก็อยู่กันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย นะครับไอ้นี่ก็เป็นเรื่องของการล่วงล้ำก้ำเกิน เขตแดน ที่เป็นปัญหาหนักมาก ในชนบทบ้านเรา ก็คือ บ้านหนึ่งเลี้ยงไก่ อีกบ้านหนึ่ง เลี้ยงหมา นะครับ อันนี้ก็ยุ่งละ เพราะว่าหมามันก็จะไปกัดไก่ แล้วก็ถึงขนาด ลากปืนมายิงกันเลยคราวนี้ ไอ้อย่างนี้ก็ไม่มีทางแก้อื่นนอกจากว่าต้องทำรั้วรอบขอบชิด นะ อย่าให้มันขุด อย่าให้มันบุกเข้าไป ทำร้ายกันได้ นะครับ ก็ยังพอแก้ได้ ไอ้ที่เป็นปัญหาเยอะ คือเสียง โดยเฉพาะ สัตว์บางชนิด อย่างเช่นห่าน ห่านนี่ก็จะส่งเสียงดัง ถ้า คืนเอาไปเลี้ยงเข้า เพื่อนบ้านก็อาจจะอยู่ไม่เป็นสุข เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยง หรือจะเลี้ยงก็อย่าเอาไปไว้ชายรั้วบ้านชาวบ้าน นะครับแต่ที่ยังบ้านท่านมีที่ตั้ง4 ไร่ 5 ไร่อันนี้เลี้ยงได้ แต่ถ้าเป็นชาวเฮา หรือบ้านชิดติดกันเนี่ยก็ไม่ได้ บางคนก็บอกว่าผมเนี่ยชอบฟังเสียงไก่ ชอบฟังเสียงไก่ขันแหมรู้สึกมันสดชื่น ไปเอาไก่แจ้มาเลี้ยง ปรากฏว่าเพื่อนบ้านนอนไม่หลับ นะครับเพื่อนบ้านนอนไม่หลับ นอนไม่หลับเพราะอะไร เพราะว่า ไก่มันขันบางทีตีหนึ่งตีสอง หรือว่าเช้าตรู่เขายังเพิ่งจะกลับมานอน มันขันแล้วปลุกแล้ว อย่างนี้ก็ไม่ได้ ก็อาจจะต้องยอมว่าไม่เลี้ยง นะครับนอกจากว่าคุณจะไปทำห้องกระจก นะฮะเก็บเสียงแล้วคุณก็นอนฟังคุณเองคนเดียวไอ้อย่างนั้นก็ไม่ว่ากัน คือของพวกนี้นะมันเป็นเรื่องที่ ต้องคิดเอาเองนะครับ ต่อให้ผมตอบยังไงเนี่ยมันก็ ไม่ได้เต็มร้อยหรอกเพราะว่า ท่านจะต้องดูบุคลิก นิสัยใจคอเพื่อนบ้าน ขวาเป็นยังไงซ้ายเป็นยังไงด้านหลังเป็นยังไง นะฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านต้องดูและก็เขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร นะต้องเอาไปวินิจฉัยเพิ่มเติมผมก็ให้ได้เฉพาะแค่หลักการเพราะฉะนั้นเพื่อนบ้าน เป็นสิ่งที่ สำคัญ เป็นหน้าที่ที่เราต้องรู้จักการบริหารจัดการเพื่อนบ้าน บริหารจัดการบ้านเราให้กลมกลืนแล้วก็อยู่กับเพื่อนบ้านอย่างมีมิตรภาพ นะฮะเพราะว่ามิตรภาพ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร